เขาถามว่า
รถรถรถคันไหนรถคันไหนลุงคันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คันนี้คันนี้
เอ้าไม่ต้องมันข้างนี้ตรงนี้แค่นี้แค่นี้ มันใกล้ๆไม่เป็นข้างหลังนี่หว่ามันใกล้ๆตรงไหนวะ
เอ้า
ไหนขึ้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 นคันนี้
พี่ดำไปไหนแล้ววะ
นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ดำตกลงให้ออกเลยไหมเนี่ยพี่ดมอ่ะ
ขึ้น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  แป๊บนึง เอ้าตรงนี้เหรอโถ่ไอสัตว์
อ้าว
เอ้า
คิดว่าตรงไหน
อ้าว เป็นไรอ่ะ
แล้ว
ฮัลโหล
หนูหนูเล่าเลย
หนูเป็น หนูเป็น เด็กหนูเป็นคนในแก๊งเก่าเอ็กดีค่ะ แล้วเขาเขาว่าหนูเป็นหนอนแล้วเขาก็พูดจาไม่ดีใส่เขาคิดว่าหนูเป็นคนส่งหลักฐานให้เดียวเซนนะ เขาว่าหนูกลางที่ทำการแอดมินนะ
แล้วเราเป็นคนทำไหมเราก็ไม่ได้เป็นคนทำนี่เราจะไปสนใจทำไมอ่ะ
หนูแค่ คือหนูอะสนใจคนในแก๊งมาตลอดอะแต่หนูไม่คิดว่าเขาจะคิดว่าหนูเป็นคนทำอะ เพราะว่าหนูอยู่กับเขาตั้งแต่วันที่เขาล้มมาจนวันที่เขาลุกได้แล้วเขาเอาหนูออกอะ หนูก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยอะ
เวรกรรม หายใจลึกหายใจลึกหยุดก่อนดูชื่อก่อนชื่ออะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
วุ่นวายครับ
วุ่นวายนี่เหรอโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่เป็นไร
ไอ้วัน เนี่ยลุงสองลุงอ่ะดิกูไม่เคยปอบผู้หญิงด้วยไอ้เหี้ย
หืม ว่าไงว่าไง เออเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดก่อนแล้วหยุดร้องก่อนเออเออหยุดร้องก่อน
ไม่ อืม น่าน่ะไม่เศร้าไม่เศร้า
เดี๋ยวเรามาคุยกันเออเรามาหาทางออกกันดีกว่า
ไม่คือ เออถ้าสมมุติเราไม่ได้เป็นคนทำอ่ะเราเราไม่ต้องสนใจไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ สนใจใครเลยใช่
ใช่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำอ่ะถูกปะล่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรอยู่อะตอนเนี้ยอืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคนที่เคยอยู่แก๊งเขาแล้วออกมาอย่างนี้เขาก็โดนด่าทุกคนดิ
แค่พูดคนอื่นมันก็ไม่มีความสุขอะ
เนี่ยพี่ไปเสร็จไปหาเขาที่แลนด์เขาบอกว่าพี่มาหาพี่ยูนิซ้ำในเอ็กเดียวโชคดีนะไว้เจอกันใหม่เลยเนี่ย
แต่เขาไม่มาหาหนูไงคะเขาว่าหนูกลางที่แอดมินเลยว่าแบบ มึงจะพูดทำเหี้ยอะไรอะไรแบบเนี้ย ทั้งทั้งที่หนูแบบหนูหนูรักเขามาตลอดแต่เขาเอาหนูออกหนูอะไม่มีอะไรทำแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหนูกลับเมื่อไหร่อะ หนูก็เลยเลือกที่จะตัดแล้วมาเป็นสภา เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไม่ไม่ได้เห็นค่าหนูขนาดนั้นนะเพราะหนูฟาร์มมาหนูเล่นแบบหนูร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาแต่ในวันที่มี story เขาเอาหนูออก เพียงเพราะหนูอะไม่พร้อม ในด้านที่อาวุธที่ว่าหนูมีแค่ tier หนึ่งอะ
คือ มันถ้ายิ่งเขาทำแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งแย่กับเขานะพี่จะบอกให้ เพราะว่าถ้าสมมติคนทำผิดอ่ะคือถ้าเขาไม่สำนึกผิดเนี่ยแถมยังจะมาเป็นแบบนี้อีกอ่ะพี่ว่าฝั่งที่แย่เองน่าจะเป็นฝั่งเขาเพราะว่าเราเราไม่ต้องไปนี่ไหมและอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ได้เป็นคนทำ
ใช่ค่ะหนูอ่ะหนูอ่ะนอกนอกโลกอ่ะหนูหนูมีก็จริงแต่ว่าหนูอ่ะตั้งแต่วันที่เขาเอาหนูออกหนูก็ไม่ยุ่งอะไรกับเขาเลยอ่ะ แม้แต่พิมพ์หาหรืออะไรเงี้ยหนูมีแค่คืนของให้เขาอ่ะ หนูคืนของก่อนที่หนูจะมาเป็นสภาแค่วันนั้นเลยค่ะแต่หลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกันเลยอ่ะ หนูยังหวังดีแม้กระทั่งจะเป็นสภาบ้านให้เขาอะคอยที่จะแบบเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะ แต่เขามาว่าหนูแบบนี้อะ
แบบนี้ไงนะถึงให้ประมูลประมูลอะไรวะเกี่ยวอะไรกับประมูลวะเนี่ย อ่ะลองให้เป็นสุดไปก่อน เขาพูดว่าอะไรเนี่ยลองพูดคำพูดที่เขาพูดมาสิเขาพูดว่าอะไร
ก็คือหนูอะที่สภาเรียกหนูกลับฮะหนูก็เลยเดินออกมา
อ่า
แต่ว่าหนูอะแก้ชีทอยู่หน้าจอมันเลยมีแค่ครึ่งเดียวหนูก็เลยเดินแบบเดินติดพอบ
อ่า อ่า
แล้วทีนี้เขาก็แบบเหมือนทำนองไม่ต้องลกไม่ต้องลกแล้วหนูอะมีหนูว่ามีปะปูอยู่ในนั้นหนูก็เลยเดินไปบอกหาปะปูว่าปะปู สู้ๆนะปูก็ไม่คุยกับหนูแล้วคนในนั้นก็เดินออกมาแล้วก็พูดกับหนูว่า
อืม
พูดเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ อะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาแบบ เขาเขาพูดตั้งแต่ข้างในแต่ว่าหนูอะได้ยินไม่ชัดแล้วเขาก็เดินออกมาพูดข้างนอก
คือเขาทำผิดเขาก็ไม่น่ามาพานคนอื่นแบบนี้นะเอาจริงๆอ่ะ จริงเขาไม่น่ามาหาด้วยซ้ำว่าแบบว่าเอ้ยใครเป็นคนส่งใครเป็นคนทำให้หลุดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือ ผิดก็ควรยอมรับผิดก็ควรสำนึกอ่ะ คือต่อหน้าพวกสภาพวกแอดมินคือเขาก็สำนึกนะแต่คือลับหลังเขาแบบนี้มันก็
หนูอะหนูผูกพันกับเขามากอะหนูรักพวกเขามากอะหนูอยู่แม้แม้กระทั่งแบบบางทีอะ แบบเขาล้มอะหนูก็อยู่ด้วยตลอดหนูไม่เคยเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเลยอะ
อืมคือเรื่องนี้เนี่ยมันพี่มองว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวนะถ้าพูดตรงๆเลยพี่แบบไปใช้อำนาจนู่นนี่อะไรกับเขาไม่ได้แต่ก็คือได้แต่ให้คำปรึกษาหรือไม่ก็บอกแหละแต่จริงๆคือเราไม่ต้องไปเราไม่ได้ทำอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสนใจหรอก
หนูก็อยากจะไม่สนใจค่ะแต่หนูคิดว่าเขาคือ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครอบครัวหนูครอบครัวหนึ่งอะ
พูดง่ายทำยาก อ่ะไอ้คิวอ้วนเขาไปไหนแล้ววะ
เนี่ยนี่นะเนี่ยเธอคุยกับน้องก็หน่อยเออเออผู้หญิงด้วยกันน่าจะ
ทำไมอ่ะมีอะไร เขาเป็นอะไรมาบ้าง
เขาว่าหนูหักหลังเขาอะทางเอกดีเพราะว่าหนูเคยเป็นคนในแก๊งเก่ามาก่อน
ไป
เอ้ยแล้วไงต่อวะที่สภา
ก็เดี๋ยวรอทีมงานรวบรวมข้อมูลครับ แล้วก็เดี๋ยว รีไป
อืม
พี่ดำ
อืม
แต่ผม ผมไม่รู้จะพูดกับพี่ยังไงวะผมว่าที่นี่พี่แม่งต้องโหดสัสๆเลยวะผมพูดตรงๆเลยนะ
เออผมก็ไม่คิดว่าพูดอย่างนี้
เฮ้ยนี่กูโหดแล้วนะมึงจะโหดกว่านี้อีกเหรอ
ผมว่าพี่แม่งต้องแบบต้องตรงยิ่งกว่าตรงอีกอะต้องเหมือนน้าสมัยก่อนเลยเว้ย
จริงครับจริงครับ
ไม่นี่
คือต้องโหด
อะไรอ่ะ
อันนี้นี่นี่กูโหดแล้วไอ้เหี้ยไม่
โหดเลยอะ
อะไรอะ
คือกูจะบอกให้นะอันเนี้ยอันนี้พูดแบบเป็นกลางนะมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกูจะไปใช้อำนาจอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อ้วน
อืม ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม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 ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยที่ผมพูดเนี่ยผมหมายถึงเรื่องเมื่อกี้ผมคุยกับเมบีเรื่องอื่น
มึงหมายถึงเรื่องที่อะไร อ๋อไอสัตว์
เรื่องเรื่องเรื่องภาพรวมแก๊งไม่เกี่ยว
มึงจะเอาเปรียบพี่เปรียบเทียบกับน้าไม่ได้พี่คนละแบบกัน
ไม่ผม เรื่อง ไม่เออเออผมเข้าใจอยู่แต่ว่าแค่แค่สิ่งที่ผมจะสื่อคือหมายถึงว่า คือใครผิดก็คือโดนเลยอะใครผิดก็คือโดนใครผิดก็คือโดนเลยอะ
ก็คือว่าตัดตัดเด็ดขาดไปเลย
เออแบบอารมณ์นั้นเลยอะพี่
ไม่แต่พี่ไม่มึงคิดสภาพนะยกตัวอย่างเช่นเนี่ย เอ็กซ์ ดี รถ
อืม
เต็มแก๊งอาวุธครบมือปืนไม่รู้กี่สิบกระบอกรีสามเดือนรีใบกลับมา กูถามจริงกูรีตัวเนี่ยสามเดือนมึงฟาร์มได้เท่านี้เหรอ
อืมใช่
เออไอ้เหี้ยแบบกูเนี่ยสัตว์
มันมันก็ถูกอยู่
แม่งกูสะใจสุดแล้วถ้าทำแบบเนี้ยถ้าคนที่มันทำผิดอะมันต้องโดนแบบนี้
ใช่ใช่แบบนี้คือมันตัดมันตัดไปเลยใช่ใช่
แบนอย่างเดียวแม่งสามวันแม่งหามึงเล่นใหม่สะใจนู่นนี่นั่นไม่นี่ต้องอย่างนี้ถ้าอยากอยู่ที่ต่อมึงต้องแบบนี้
มันมันได้ฝึกความอดทนด้วยพวกนี้
เออ กูต้องทรมกูกูไม่ชอบแบบถ้าถ้าสมมติว่า
ผมเข้าใจอยู่
กูแค้นใครสักคนกูจะไม่ฆ่ากูชอบทรมานมึงเข้าใจปะมึงเข้าใจความหมายกูปะเออกูต้องแบบนี้
อืม
เราไม่มัดก่อนแล้วก็ซ้อมอะฮะที
ฆ่าตายฆ่า
ใช่
ละคน
ตายมันฆ่าตายมันไม่รู้สึกเว้ยมันต้องทรมาน
ไม่ที่ผมที่
ก็เขามาซ้อมทีละคนนะฮะ
ผมหมายถึงไอ้นี่ผมหมายถึงพวกผมหมายถึงแบบว่ายึดยึดตามกฎหรืออะไรพวกเนี้ยแบบแบบไอ้นี่เฉยๆแบบเหมือน
ไอ้โรคจิตไอ้เหี้ย
เหมือนอะไรวะเมื่อก่อนอะที่แบบว่าที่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 ผมเคยเจอน้าใช่ปะที่น้าเขาเนี่ย
ไม่แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
ผมแม่งจำฝังใจ ไม่ไม่รู้อยู่มือมืออยู่ไม่นิ่งไง
ไม่แล้วมึงเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นน้านะอะไรเป็นอะไร
นอนน้อยไง คือไม่คือไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมจะสื่อคือหมายถึงว่าเหมือนอย่างเมื่อก่อนแบบ
สมาธิสั้น
มีใครแบบใครถ้าสมมุติน้าตัดสินไปแล้วอ่ะมีใครเถียงหรืออะไรอ่ะก็คือน้าซัดเลยนะน้าลงดาบเลยนะ
อันนั้นมันในเรื่องของสภาเรื่องของเกมไอ้เหี้ยนี่กูทำหน้าที่เมื่อกี้มันแอดมิน
เอ้าผมไม่รู้เออผมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ทำหน้าที่อะไรบ้างอะตอนเนี้ย
ไอสัตว์ ไม่เหมือนกัน คือเมื่อกี้มันเป็นเรื่องนอกเกมถ้าอันนั้นอันนั้นมันภายใต้สภานั้นมันก็เรื่องของบทลงโทษในเกมไม่เกี่ยวกันนี่กูมันนอกเกมล้วนๆ
ไม่ ไม่ใช่ อืม พี่หมายพี่หมายพี่พี่หมายถึงอะไรเอาหมายถึง เอ็กซ์ ดี ใช่ไหม
หมายถึงทุกเรื่องอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคเอาเอาแล้วแต่แล้วแต่ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมแม่งไม่รู้ว่าพี่ทำหน้าที่อะไรบ้างอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยก็เมื่อกี้ก็ไปที่ทำการแอดมินก็เรื่องนอกเกมล้วนๆไม่เกี่ยวกับในเกมเลย
แล้วเมื่อกี้บอกว่า
เรื่องในเกมสภามันก็จัดการอยู่แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องของปัญหา แต่อย่างที่บอกอะแบบนี้แหละถ้าสมมติกูอยู่นะ
อืม เจ๊คิดถึงน้าว่ะเฮียผมอยากเจอน้าว่ะ
ก็ไปหาดิมึงหลัก
โอ้ยเฮ้ย
ถ้าอย่างที่บอกอะเนี่ยคือถ้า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 เป็นถ้าเป็นพี่นะพี่จะเป็นแนวแนวนี้แหละ ก็ตั้งแต่กูมีวัดวันแรกกูก็ทำแบบนี้มาตลอด ใครที่เจอเคสกูตัดสินนะกูไม่ฆ่าให้ตายหรอกกูต้องทรมานไปเรื่อยๆมันก็มีคนที่ทนไหวอยู่กลับมายันเป็นคนดีก็ถือว่าเป็นข้อดีให้โอกาสคนคนที่ทนไม่ไหวใส่หัวไปดิ
อืม อืม
กูไม่ง้อใครอยู่แล้ว
บางทีมันกลับมารอบนี้อาจจะแข่งก็ได้
ถูก พี่เป็นคนแบบนี้พี่ไม่พี่เออคนล้มพี่ไม่ได้ย้ำซ้ำอะไรขนาดนั้นแต่แค่มีบทลงโทษถ้ามึงผ่านจุดนั้นมาได้โอเค
ลดความพยายามมากกว่า
คนเรามันมีดีมีร้ายเว้ยกูก็ไม่อยากจะมองเขาที่ร้ายอย่างเดียว
อืม
มึงรู้จักพี่มึงน่าจะรู้ดีกูเป็นคนมีเหตุผล
ก็เข้าใจก็เข้าใจอยู่แต่บาง
ว่าไงเบบี
แค่ในบางเรื่องผมอยากให้พี่แบบ
ไม่มันนั่งไปยืนฟังเฉย
ผมอยากให้พี่แบบทำแบบไร้เหตุผลเลยมั่งก็ดีนะเพราะว่า คือที่เนี่ยผมผมได้ยินแบบอะไรมาโคตรเยอะอะ
ไม่ไม่กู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 ไม่ใช่คนแบบนั้น
แต่ก็เข้าใจอยู่ก็เข้าใจพี่อยู่แต่แค่
อืม
ผมก็แค่แบบคิดของผมเองอะพี่นึกภาพออกใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่คือก็เข้าใจแหละว่าพี่พี่ทำอะไรพี่ก็ต้องมีเหตุผลอยู่ละผมรู้อยู่แล้ว
เออถ้าสมมติมันเป็นเรื่องของในสภาเรื่องของในเกมว่ามันก็ว่าไปเรื่องไปอีกเรื่องหนึ่งเราก็มีบทลงโทษหรือไม่ก็อะไรที่มันแบบเป็น standard เป็น base อยู่แล้วแต่อันนี้เมื่อกี้มันเรื่องของไอ้นี่ โอ ซี ล้วนๆเลย stream snipe นู่นนี่นั่นเนี่ย เป็นไงแล้วเขายังไงต่อเมบีแล้วมึงได้ฟังทันที่เขาด่า คนนี้ปะเมบี
อ่ามีคนได้ยินครับทีมงานเราได้ยินพี่
แล้วเขาพูดว่าอะไร
พี่ต้องถามเขาเองครับผมอยากเลยว่าเอ้ยนะ
เออ โอ้โห เขาพูดว่าไอ้นี่ปะ ผมได้ยินเขาพูดอยู่เขาบอกว่า มึงจะเอาไปบอกทำเหี้ยอะไรนี่แหละ
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ท
อืม
มาไหนวะพี่โบ๊ทเอ้าดึง
นี่ยังน้ำจิ้มมะเนี่ยที่เจอเนี่ยที่ตั้งแต่เรามา Multiverse สามนี่ยังน้ำจิ้มมะเนี่ย สมัยตอนวอต
เอ้ยพี่ผมผมดึงกันมา
เจ๊ขอข้าว
ก่อน
พี่โบ๊ท
หน่อยดิเจ๊ขอข้าวหน่อยดิ
ก่อนมึงมาเป็น dev เนี่ยเบบีตอนสมัย
พี่โบ๊ท
สี่สี่
นี่
กูสร้างเมืองวอตใหม่ๆเนี่ยโอ้โหประสาทแดกกว่านี้เยอะเลย
พี่ก๊อฟถาม
ว่าไงพี่
ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ย
เออเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรอ่ะที่ใส่ผู้หญิงสภาคนนั้นอ่ะ
อะไรนะพี่ ที่ผมได้ยินเหรอ
เออเขาพูดว่าอะไร
พี่แบบมึงอย่ามาเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแถวๆเนี้ยพี่ แต่มันมีอารมณ์หมายถึงว่ามึงอย่ามาเสียงดังตรงนี้ผมได้ยินตรงปลายๆพี่
ฮะ อืม
ตรงหน้าสภาแล้ว
อืม
ใช่ อะไรทำนองนั้นนะพี่แต่แค่น้ำเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
มันมีอย่างอื่นเลยพี่
มันผสมอารมณ์อะพี่ผมฟังก็รู้มันผสมอารมณ์อยู่ครับ
หลายอย่าง
มันก็มีอารมณ์ร่วมเข้ามา
จริงๆที่เมลบีพูดถึงแชทขนาดนี้เนี่ยต่อให้มึงจะเปิดรูปหรือไม่เปิดรูปเนี่ยสุดท้ายแล้วคือเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละว่ามันก็ต้องแบบเออมีคนในแหละเป็นหนอนนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันก็จับมือใครโดนไม่ได้อยู่แล้วแต่ส่วนน้องคือน้องเขาไม่ได้ทำไงแล้วมันสวย
อืมอืม
แล้วคือ
ผิดมันก็คือผิดอ่ะ
เออเขาก็ไม่ได้สำนึกผิดด้วยแต่แต่เขานั่นจะมาไอ้นี่อีก
ใช่มันก็โทษใครไม่ได้หรอกจริง
ปวดหัวเลย
เขาก็หาแพ้ไปเรื่อยพี่
เออเขาเหมือนว่าพานมากกว่า
เออเพราะเพราะสุดท้ายอันอันเนี้ยที่ที่ให้เปิดนะพี่สุดท้ายเราพูดตั้งแต่แรกก่อนแล้วว่ามันคือแชทในกลุ่มเขา
อ่า อ่า
แล้วก็พวกผมมา save ด้วยการที่ว่าในภาพที่เปิดอ่ะก็คือให้ crop เรื่องของเวลาเรื่องของตัวของ panel ของตัวโทรศัพท์เองที่ cap อะไรออกหมดแล้วเหลือแค่แบบแค่ Discord อ่ะ
อืม
กันไว้ระดับหนึ่งแล้ว
อืม
สุดท้ายก็คือนั่นแหละครับยังไงเป็นใครก็ต้องหาแพะพี่ว่าแบบใครเป็นคนทำอยู่แล้วครับ
ๆอืมใช่
เงาเมื่อไหร่จะหยุดร้องหรือทำไงดีเนี่ย
หนูให้ปอบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวหนูไปปอบให้หนูไปปอบให้มามามา
ใช่ใช่ เลยไปเลย
ผมมีแกะเขาก่อนได้ไหมล่ะ
ขอบคุณภาคภูมิครับอะไรนะ
อะ
ผมผมไม่มีแพ้แต่ผมมีแกะเอาก่อนได้ไหมล่ะ
เฮ้
อ๋อ
ติดเมลบีกันหมดที่เดี๋ยวนี้ อีกหน่อยมึงมีหญิงนะ
ติดอะไรพี่
ใช่เหรอไม่ไปติดยิงเหรอ
ติด
ติดทำงานอยู่พี่
ไม่เห็นเหรอ ทุกวันนี้มันเข้ามาติดเวิร์ดบ่อยกว่าเมืองหลักอีก
น้องมันเข้ามาอัพมันมันเข้ามาอัพแพดป่ะพี่
ที่นี่มันสนุกพี่สนุกเออ
เหรอ
เฮ้ย
ที่มันหลักบักตั้งตั้งแต่เที่ยงคืนยังไม่ไปแก้เลยพี่
ก็คนเมื่อกี้ไงที่เขาอุ้ม
เขาจะวิ่งถึงพรุ่งนี้เลยมั้งคนนั้นอ่ะดูมาสักพักละ
เฮ้ย
ปวดตับเลยวะ
สนุกพี่ พี่แซวผมเสียแล้วเมื่อกี้กำลังดึงอยู่เลย
เฮียเรียวเซนมันยังมันยังไม่มีแบบนี้เลยเลยเว้ย
แป๊บนึงคุยกับโดน
แต่
พี่เทพี่เท
โอเค
คือไอเรียวเซนเนี่ยไอคนที่มันผิดนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้มาโทษมาอะไรกันนะมันก็อ่าสุดท้ายมันก็อ้อนวอนขอร้องมันก็ยอมรับจบแต่คือไอเหี้ยคนไอคนทำผิดเนี่ยแม่งโลกเองแม่งออกแชทเฟซปิดเฟซหนี
เออ
<laughs> อ่าเอ้ย
พยายามทำแบบว่าโยนให้คนอื่นวนไปเรื่อยๆอ่ะนะ
อืม
ว่าแหละ
ปวดหัวเลยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเฮบีมานี่เดี๋ยวเก่งในเรื่องผู้หญิงกันมาดิ
ส่วนใหญ่อะ
ไม่ไม่
อ้าว
มันก็ไม่ได้
ไม่ไม่
ไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
อ่า
พี่ขวัญเอาไปปอบ
พี่ขวัญเอาไปแล้วพี่
เออให้ให้พี่ขวัญดีแล้วพี่
พี่ขวัญเอาไปฆ่าแล้วพี่ดำ หยอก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 
แต่ว่าเรื่องนี้หนักอยู่นะพี่เพราะว่าน้องเขาเป็น panic ด้วย ข้างนอก
อืมอืมใช่ใช่เมื่อก่อนเขาเข้าโรงพยาบาลด้วยอะ
เหรอ
อืม
ที่เขาออกมาจากตรงนั้นเพราะว่าเขาโดนกดดันหลายๆอย่าง
เขาไม่ได้กระทบแค่ข้างในอะมันข้างนอกด้วยอะของเขา
มึงแม่
คือยังไง
แต่
งใช้ได้
คือคือรู้จักข้าง
ว่า
ใช้ได้อะไรพี่
นอกได้วยเหรอ
ผมใช้ได้อะไร
ไม่ไม่หมายถึงว่า
ไม่ไม่คือเหมือนเขาเคยอยู่ เอ็กซ์ ดี แล้วเสร็จปุ๊บก็แก๊งก็กดดันหลายๆอย่างเขาไปทีเนี้ยเขาเป็น panic แล้วเขาก็เลยเข้าโรงพยาบาลบ่อย
ใช่ใช่
พอเจอเข้าไปบ่อยปุ๊บน้องเขาก็เลยไม่ไหว เขาก็เลยต้องออกมา
แล้วมันกระทบ
แต่ทีเนี้ยเขาคิดว่าเขาจะกลับเข้าไปอยู่ไงหลังจากที่ว่าถ้าสล็อตวงว่างไง
จิตใจเขา
แต่ไม่เป็นไรแล้วพี่เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเขาไม่อยู่ห้าวันก็เลยว่าให้ไปชาร์จแบตก่อนแล้วก็ค่อย
น้อง ห้าวัน
ก็อย่างที่ผมบอกแหละคนดูคือมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเราก็ไม่ไอ้นี่ไงเข้าใจปะมันเป็นเรื่องของเขาอ่ะเราก็ได้แค่ทำได้แค่รับรู้แล้วก็นู่นอะไรเงี้ย
หนูไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่ไหนด้วย ทั้ง panic ทั้งซึมเศร้าอ่ะสองอย่าง
ใช่ครับน้องเป็นซึมเศร้าด้วย
หนูก็เลยว่าเดี๋ยวจะ move น้องจากตำแหน่งผู้เอ่ออะไรนะที่ปรึกษาบ้านออกพี่แล้วให้น้องมาช่วยเรื่องเอกสารเรื่องต่างๆให้พี่เพราะว่าเขาไม่น่าจะไหวในการดูแลปรึกษาบ้าน
แค่ในสภา มันมันกดดันเยอะอะตรงนั้นอะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเป็น panic อย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องใหญ่ หนูมองว่าย้ายมาทำตำแหน่งอื่นหรือว่ารอรับคงรับของจบของหรืออะไรก็ได้ ไม่ให้ไปแตะที่ปรึกษา
ลุงซื้อไม้ให้เมียใหม่ได้ปะฟังแล้วหงุดหงิดว่ะ เสียงมันแบบมันไม่ใสเลยอ่ะ
โบ๊ทไปถึงตัวพี่
อะไรนะ
ไม่เสียงใสไม่เสียงใส
ไม่ไม่พี่ดำก็สนใจแบบว่าแบบ
ประหยัด
มี HyperX มือสอง
ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้ กาชากูยังซื้อแค่สิบลูกเห็นปะ
มี
แล้วกูให้
HyperX มือสองอยู่สนใจไหมครับตรงนี้
คู่นั้นไปแล้วด้วย
กับประชาชนไงถ้าเขาจะใช้กันอ่ะ
อ่า
วุ่นวายวุ่นวายเบอร์รามนะ
เออเนี่ยวันเรียกเรียกเขามาตรงนี้ถามเลยเป็นไงบ้าง
มาตรงนี้หน่อย
ที่เดิมที่เดิม
ได้ไหม
เอ้ย
มาที่เดิมหน่อยมาที่เดิมที่เดิมที่เดิมที่เมื่อกี้ที่อยู่กันอะ ใช่ใช่พี่ดำไปคุยด้วย โอเคโอ้ยไม่น้องเบอร์ก็อยู่ไม่เป็นไรครอบครัวนี้ก็สภาก็ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งไง ไปลองนะ ใช่ไหมฮึบฮึบฮึบ
มันจะยังไงต่อดีวะเนี่ยวันนี้มันดีวะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเยอะแยะ
ไอ้ยูเขาไปไหนแล้ววะ
โอเคครับ มา มาแล้ว
หายัง
ยัง
หายัง
พูดเลยวุ่นวายพูดกับพี่ดำ
มึงยังไม่เลิกเล่นปืนอีกเหรอไอ้อ้วนเป็นอะไรกับปืนวะ
ใจเย็นๆหายใจเข้า
มันนานๆได้เล่นปืนที่ยิงคนแล้วตายไงพี่จะลองสักนัดปะล่ะ
ไม่เอากูลองไปหลายนัดแล้ว
เออ
เป็นไงเป็นไงดีขึ้นยังเราอ่ะ
ยังค่ะหนูหนู
ปืนสามสีทองนะพี่
รับลูกบ้านแป๊บนึง
ไม่เอา
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ยขยันทำงานเลย
โอ้ยไม่แล้วแล้ว เอ็กดี เขายังไงต่อเมบีรู้ไหม
นี่พี่รอทีมงานแล้วรวบรวมเลยครับอีกพักเลย มันเยอะมากสี่สิบคนอ่ะ
หนูพูดหนูใจเย็นๆแล้วพูด
ใจเย็นๆนะวุ่นวายนะ
เขาเขาได้มีคือเขาตั้งแต่ที่เขาพูดกับเราที่สภานู่นเขามีการทักข้อความมาในเกมหรือข้างนอก Discord หรืออะไรมีไหม
ไม่มีค่ะ
ก็แค่ด่าแค่ตรงนั้นก็คือจบ
ใช่ค่ะพอหนูรู้ว่าเขาขึ้นเสียงแล้วก็ด่าหนูหนูก็วิ่งออกมาเลยค่ะหนูไม่อยากอยู่ฟัง
อืมไอ้อ้วนปกติผู้หญิงร้องมึงเอาอะไรทำอะไรให้หยุดวะ
เฮ้ยพี่ไม่น่าจะดีนะ
หมายถึงร้องไห้หมายถึงร้องไห้หมายถึงร้องไห้
ผมพาพี่ออกไปเองพี่ชาย
อันนี้พี่อันนี้เอ้ยกระพังก่อน มีมุกที่จะเล่นอยู่
อ่าว่าไปว่าไป
แต่กูว่าไม่ฮาแน่นอนเลยอารมณ์
ลอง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 
กูพูดเล่นจะให้กูเล่นจริงๆเหรอเล่นก็ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนไอ้สัตว์จะบ้าหรือไง
อ่าเดี๋ยวผมพาแกไม่ได้ยินนะ
ได้จะบ้าเลยล่ะปกติปกติถ้าผู้หญิงร้องไห้เหรอ
อืม
กินไอติมไหมลูก
พูดตอนนี้กูจะโดนใบแดงป่าวะ
ไม่มีสภาอยู่ตรงนี้
ว่าไม่น่าพูดนะที่ต้องพูดขนาดเนี้ย
เล่นครับ
อะไรไม่ได้พี่
ไม่ผมคือผมมาปลอบปลอบผมไม่เป็นหรอกแต่เท่าที่ผมฟังมาผมก็จับใจความได้อยู่แต่ผมว่าเราไม่น่าจำเป็นที่จะต้องไปเสียใจอะไรนะ มัน ทุกคนอ่ะมันมันไม่เสียมันโดนทุกคนอยู่แล้วครับมันแต่แค่มันจะโดนรูปแบบไหนแค่นั้นเอง
เล็กน้อยนี่เล็กน้อย
ใช่มันเล็กน้อยอ่ะในในมุมผมผมก็มองว่ามันเล็กน้อยแล้วอย่าอย่าไปใส่ใจเลย คือตรงเนี้ยผมพูดตรงนี้นะผมอ่ะมาเป็นสภาผมมาเป็นไม่นานหรอกแต่คนที่อยู่ข้างๆคุณตอนเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกลุ่มคนหรือแก๊งคุณที่ ที่คอยอยู่กับคุณใหม่แล้วคุณจะไปไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจเรื่องเก่าๆแล้วอ่ะ จริงเขาเขาไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตคุณอ่ะ จริงเลยนะ สุดท้ายคุณก็เป็นคนที่ต้องดูแลตัวเองอยู่ดีอ่ะคุณตัวเองต้องมาก่อนอ่ะไม่ใช่คนอื่นอ่ะ ง่ายๆเลย เนี่ยเราเป็นสภาเนี่ยเผลอๆนะผมบอกตรงนะสภาเนี่ย น่าจะต้องโดนอะไรอีกเยอะเลยนะ อันนี้พูดจริงๆคือมันมันโดนในหลากหลายรูปแบบเลยนะหลากหลายรูปแบบมาก เราตัดสิน ไม่ไม่เข้าข้างฝั่งเขา หรือตัดสินเป็นกลางอ่ะ ก็เหมือนเราเคยฟังเพลงไหมเพลงสภาวอตอ่ะ เออมันเหมือนกันเลยอารมณ์นั้นเลย ที่เขาไม่พอใจอ่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจเข้าข้างฝั่งฝั่งแม่งเฉยๆ เขาก็เลยไม่พอใจอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพออกไหม เราไม่เป็นต้องร้องหรอกครับเรื่องเนี้ย
พี่ว่าพี่ยิ่งพูดเขายิ่งร้องวะพี่
นั่นน่ะสิกูก็ว่าเหมือนกัน
พี่พี่ชัยไปแหละพี่อ้วน
เออก็กูบอกคนไม่เป็นกูก็บอกอยู่
ทุกคนมีค่าหนู
ก็นั่นแหละที่พี่อ้วนบอกอ่ะ คุณวาย
ผมว่าตัวเองมาก่อนอ่ะอย่าอย่าไปใส่ใจคนอื่นเลยครับครอบครัวคนใกล้ตัวเนี่ยตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนู้นอ่ะเราออกจากตรงนู้นมาแล้วก็คือออกมาแล้วครับซึ่งตรงนี้เขาก็ยังอยู่เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าความสัมพันธ์เรากับกับตรงนู้นมันเป็นยังไงอ่ะ แต่ผมอยากให้นึกถึงความสัมพันธ์ตรงนี้มากกว่า เพราะเรายืนอยู่ตรงนี้อ่ะเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนู้น
พี่อ้วน
ไม่ไม่นี่เป็นยังไงถ้าว่าน้องเขาแบบเจอแต่เรื่องปวดหัวใช่ปะนี่นี่ให้เป็นลูกนี่เลยลุงลุงสมศักดิ์อะ
โอ้ตาย
ลองเลย
ลุงศักดิ์สิทธิ์ลุงศักดิ์สิทธิ์
หัวหนักกว่าเดิม
อะไรอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยกูกูพูดยังไงร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกวะ
เอาเป็นลูกพี่ดำไหมล่ะ
แต่ก็ถ้าเกิดเขาจะร้องไห้เขาร้องไห้หมด
ถ้าเป็นพี่ดำถ้าเป็นพี่ดำมันน้องร้องอย่างงี้พี่ดำทำไง
ศักดิ์สิทธิ์เลยสงบมาก
ใช่ให้น้องร้องไปให้หมดเลยครับแล้วก็ร้องให้หมดแล้วก็หยุดทีเดียว
อืมอืม
เพราะมันห้ามคนร้องไห้มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไปให้สุดอ่ะ
คือตรงเนี้ยคนทุกคนอ่ะก็น่าจะพูดได้แค่ในแนวที่ผมพูดนี่แหละ แต่ที่เหลือก็มันอยู่ที่ตัวเราแล้วครับว่าเราจะคิดได้หรือเปล่า
มีอีกนิดอีกนิดนึงคือให้พี่อ้วนร้องเพลงให้ฟังนะเพลงไม่หยุดร้องอ่ะ
โถ่ไอสัตว์เอ้ย
เอาพี่อ้วนว่าไปเพลงหนึ่ง
ไม่เอาไอ้เหี้ย
รถไปที่สภาเอ๊ะที่ทำการไอเวนแป๊บนึงได้ไหม
หนังอะไรวะ
มีรถไหมเนี่ย ฮะ
ช่างมันเถอะพี่
น้ำเย็นน้ำเย็นหน่อย
อะไรนะ
เบบีแฟนมึงเป็นตำรวจที่นี่ใช่ปะ
เบอร์ก็ได้
ครับพี่
ตอนนี้อยู่ในเมือง
เดี๋ยว
ปะ
อ่ะอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองพี่
มันเป็นเดฟเมืองหลักไม่ใช่เหรอ
กูอยากเจอว่ะ
ขโมยรถเราไป
เดี๋ยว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 ผมโทรให้
แล้ว
มันเป็นเดฟเมืองหลักไม่ใช่เหรอ
โอ้ยทุกนี้มันอยู่
เป็นทุกเมืองพี่เดฟ
พี่เห็น
พี่
เออเขาก็เป็นเดฟทุกเมืองป่าวะพี่
อ๋อเออว่ะเออมัน
แค่ช่วงนี้ใส่ใจเมืองนี้เป็นพิเศษหน่อย
นี่ผมเห็นสภาใส่ชุดขาวผมไม่คุ้นเลยว่ะ
มันไม่ได้ใส่ใจเมืองหรือเปล่ามันใส่ใจหญิงหรือเปล่า
ฮัลโหลเธอ
เฮ้ยแค่ใส่ตรง
เธอเธอมาหน่อยมาหาหน่อยหน้าสภา
ครับเธอ
เธอเลยว่า
หน้าสภาหน้าสภาหน้าสภาโอเคโอเครีบมารีบมานายกเรียกนายกเรียก
ได้ครับเธอ
ได้ครับ
ก็มึงไงเนี่ยนายก
นายกเรียกทำไมไม่ประกาศเอาข้างบนวะ
ทำไมพี่โทร
หายใจอยากร้องร้องออกมา ใจเย็น
นี่เราไล่เราปล่อยเขาปล่อยเขาร้องไปเลยครับเราได้แต่รับฟังครับเราได้แต่รับฟัง
หมดหมดให้หมดวันนี้
มันก็ผ่านไป
เราอยาก
ลุงควักควักควัก
ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่คุณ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 ผู้หญิงที่ร้องนี่เขาชื่ออะไรนะ
กะเพราไงไอสัตว์ไม่เห็นเหรออย่างเหมือนเลย
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่เหรอเนี่ยเหมือนว่าล่ะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยถ้ามีหนวดนี่ใช่นะ ชื่อชื่อนะวุ่นวายใช่ไหม
วุ่นวายวุ่นวาย
เราอยากรู้ไหมครับว่าปืนมีไว้ทำอะไร
ไปทำอะไร
พอแล้ว
ก็เล่นมุกไงเออก็อยากให้เขายิ้มไง เออ
อ่ะผมส่งให้
อะไรวะ
แล้วปืนมีไว้ทำอะไรวะพี่
มีไว้ยิงมึงไงไอสัตว์
เอ้า
พอใจแล้วกูอะ
มุกไม่หา
ขอบคุณมาก
เครียดและหนึ่งกู
เปลืองกระสุนกูแหละไอ้เหี้ย
วันนี้เจอหลายอารมณ์
ตอบไม่ถูกตอบไม่ถูกเลย
ถูกลูกที
วันมาติโคตรสนุกเลยว่ะ
อยู่ยาวไหมล่ะ
พี่อ้วนโดดทีพี่อ้วนโดดที
อยู่ยาวไหม
โดนแล้ว
ยาวเปล่าไม่ไปแล้วกลับไม่กลับแล้ว
กลับ
ฮะอะไรนะพี่วันจะย้ายลงมาโอ้โห
ต้องกลับต้องกลับครับ
ปูพรมแดงแป๊บนึง
จริงๆวันนี้กะจะไม่เข้ามาแล้วนะเพราะบอกแล้วว่าเมื่อวานจะเป็นวันแรกและวันสุดท้ายอ่ะ
แหมทำอย่างนี้ทำปากแข็งทีข้างหลังทักมาถามเฮ้ยมีอะไรพี่ช่วยปะวะดูดิ
กูพูดเป็นงั้นแหละ
โอ้ยทำปากแข็งดูดิ
กูพูดเป็นงั้นแหละมีอะไรช่วยกูก็ช่วยได้หมดแหละถ้าให้กูช่วยอ่ะ
น้องๆเป็นไงบ้างวะนี่ทักมาถาม
กำลังมาพี่
เออไหนขอเดี๋ยวขอเจอขอเจอแฟนเบบีหน่อยดิขอดูหน่อยดิ ไปเจอเอไปเจอเอได้ไงอ่ะ